สวัสดีครับทุกวันเสาร์ห้าทุ่มตรงพบกับเราสองคนในรายการ
สวัสดีครับ คืนนี้ที่เนชั่น
รายการที่จะพาสาระดีๆมาทำให้ท่านผู้ชมอมยิ้มก่อนนอน นอนคืนนี้จะได้หลับฝันดีไงครับ
ทุกค่ำคืนวันเสาร์คุณอ๋องและก็ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมกับโชว์สุดพิเศษ และก็มีการเกาะติดข่าวที่ในกระแสแต่ว่ามองอย่างสไตล์เราสองคนนะครับ นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญที่เขาจะมาเล่าเกร็ดชีวิตดีๆให้คุณผู้ชมได้ฟัง และที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตกลางคืนนั้นค่ำคืนนี้มาดามนันจะพาไปที่ไหนอย่างไรต้องติดตามครับ
ครับแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับชวนท่านผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศเย็นๆช่วงปีใหม่ สี่ มกราคมครับที่คอนเสิร์ตวังน้ำเขียว Love Music
ประเทศไทยของเรามีหนึ่งอำเภอที่เรียกว่าวังน้ำเขียว ซึ่งมีโอโซนในชั้นบรรยากาศเป็นอันดับต้นๆของโลก หากคุณได้สูดอากาศที่นั่น คุณจะรู้สึกสดชื่น และนี่เป็นต้นกำเนิดของงานวังน้ำเขียว Love Music ซึ่งมีศิลปินมาขับกล่อมเพลงรักมากมาย พลาดไม่ได้กับโอโซนระดับโลก เสิร์ฟเพลงรักกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก มาสัมผัสคอนเสิร์ตกลางหุบเขาได้ที่วังน้ำเขียว Love Music ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือโทร ศูนย์สอง สองหกสอง สามสี่ห้าหก
ก็บอกกันนะครับก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ยังทันนะครับใครที่อยากไปแฟนคืนนี้ที่เนชั่นเรามีการแจกบัตร หก ใบครับใบหนึ่งไปได้สองท่านแต่ว่าต้องทำยังไงบ้างคุณเก้ง
โอ้ยังตอนนี้ยังทันนะฮะกติกาง่ายๆครับก็แค่กด like and share มาที่ Facebook ของ Nation Tonight ครับ
ครับ
เท่านี้เองก็จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศจิบอะไรอุ่นๆนะครับแล้วก็นั่งอยู่ฟังเพลงเพราะๆกับคนที่รู้ใจบรรยากาศแสนโรแมนติกทีเดียวครับ
อืม อ๋อแต่ คุณเก้งบอกจิบอะไรอุ่นๆแต่จริงๆคุณเก้งชอบเย็นๆแบบเป็นวุ้น
คุณขอ สามสี่ ชั้นแล้วกันนะ
<laughs> และนอกจากบรรยากาศยามปีใหม่ที่พามาฝากท่านผู้ชมแล้วนะครับในค่ำคืนนี้คุณเก้งก็มีเรื่องน่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะครับจะมีอะไรไปดูกันครับ
คืนนี้ที่เนชั่นพบกับโชว์สุดฮอตของเจ็ดสาวสุดซี้ด G ยี่สิบ พร้อมทั้งจิกข่าวเล่าขำในแบบฉบับของเก้งบกข่าวหน้าหนึ่ง จากนั้นพาคุณผู้ชมไปจังหวัดบุรีรัมย์บุกสัมภาษณ์เนวินชิดชอบแบบ Exclusive ตอบทุกเรื่องเคลียร์ทุกคำถาม แรงทุกคำตอบ ปิดท้ายด้วยช่วง Night Life กับมาดามนัน จะพาไปชมโชว์สุดอลังการ โขนโมกขศักดิ์ทั้งหมดนี้ในรายการคืนนี้ที่เนชั่น
ท่านผู้ชมครับขนาดว่าเราเปิดแอร์เย็นขนาดนี้แล้วแต่ว่าวันนี้โอ้โหร้อนไปทุกอนูของห้องเลยครับเพราะว่าวันนี้จะมีเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าของเมืองไทยมาเยือนสตูดิโอของเราครับ G ยี่สิบ แหมจะมาอย่างนี้กันเลย
ไม่ใช่ครับคุณอ๋องแค่คุณอ๋องบอกว่าร้อนมันยังไม่ใช่ครับคุณผู้ชมมันต้องเร่าร้อนทีเดียวครับเนื้อหาเพลงนอกจากท่าเต้นที่เร่าร้อนแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
เนื้อหาเพลงนั้นยังหยิกกัดขยี้ใจชายน่าดูเลยครับโดยเฉพาะเพลงนี้ครับไม่พูดก็ได้ยิน
อ่า ไปฟังกันเลยครับ
Na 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 oh, oh, oh. คำว่ารักกันที่ฉันยังได้ฟังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แต่ถ้าที่ที่เธอมันเฉยมันดูตรงข้ามกัน เหมือนว่าเธอไม่รัก คนที่คุ้นเคยรักอยู่เหมือนเคยวันนี้มันฉันไม่รู้จัก คนที่เคยใกล้ชิดทุกวัน ดูห่างเหินไป ก็กับฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉัน พอเธอนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้น เธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยิ่งพูดยิ่งเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกันเอาคนที่เคยผูกพัน ในวันนี้เหมือนไม่เข้าใจ เริ่มเห็นคำว่าอย่าไป ซ่อนเอาไว้ในใจของเธอ
One more time, yeah. คนไม่รักไม่พูดก็ยังได้ยิน It's alright, I feel that but this may seem when I'm looking in your eyes. Trust me baby ไม่ต้อง so sick ก็ don't worry I will cry. You just walk away ก็ไม่จำเป็นต้อง say goodbye.
ฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉัน พอเธอนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้น เธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยิน เธอไม่พูดก็เจ็บเธอยิ่งพูดยิ่งเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกันแค่แววตาที่เธอมองฉันรู้ว่าเธอนั้นหวั่นไหว จะปิดยังไง เก็บมันเอาไว้มันหลอกฉันไม่ได้ แค่ต้องลาไม่จำเป็นแล้วฉันก็ยอมให้เธอไป ไม่มีใจก็ไปเถอะ Oh baby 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 เธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยิ่งพูดก็เจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน
เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมแหมพอ G twenty เจ้าของบทเพลงเข้ามาร้องกันเองนะครับได้ยินกันยังไงอย่างนั้นเลยใช่ไหมคุณเก้ง
ใช่ครับผมก็ไม่ใช่แค่ไม่ได้ยินเท่านั้นนะครับ เห็นแล้วก็ต้องอมยิ้มด้วยครับ กับความเซ็กซี่น่ารักของพวกเธอครับ
ครับ คืออย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับ มาครั้งนี้ครั้งใหม่จัดใหญ่จัดเต็มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณไปด้วย แปลว่าก็มีหลายอย่างเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างการเปลี่ยนแปลงของเรา
ก็สำหรับพวกเรา G twenty นะคะจาก Mono Music นะคะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันนะคะ ก็มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มใหม่ ห้า คนเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะมีใครเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุกัส G twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟ G twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชชี่ G twenty ค่ะ
อันนี้สมาชิกเก่านะคะ สวัสดีค่ะ ทิชา G twenty ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิสา G twenty ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพร G twenty ค่ะ สมาชิกเก่าค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ G twenty ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนั้นสมาชิกอนาคต แล้วเป็นยังไงบ้างพอจาก ห้า สาวกลายมาเป็น เจ็ด สาว แนวทางการร้องการเต้นหรือเนื้อหาเพลงต้องเปลี่ยนไปบ้างไหม
จริงๆ ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยเราไม่อยากให้คนติดภาพเก่าๆนะคะ เราก็เลยพยายามจะเปลี่ยนแล้วก็นำเสนออะไรใหม่ๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นแนวเพลง กลับมาเพลงนี้แหละเราพยายามจะเน้นเพลงที่ฟังง่ายขึ้น ไม่ต้องใส่ sound อะไรให้มันแบบอิเล็กทรอนิกส์มากมายฟังไม่ค่อยออก อันนั้นเราจะไม่ทำแล้ว เมื่อก่อนจะโชว์เป็นแนวเต้น performance จะส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้ก็เลยอยากจะโชว์ร้องมากขึ้นมีตั้ง เจ็ด คนแล้วเนาะก็อยากจะแบ่งกันร้องเยอะๆหน่อย ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมฟังแล้วอยากจะทำเหมือนในเพลงนะครับ ไม่อยากจะพูดก็ได้ยินอยากมานั่งจ้องตากัน เพลงนี้เขาเขาสื่ออะไรหมายความว่ายังไงบ้างเนื้อหาของเพลงนี้
ก็เขาสื่อว่าเขาไปมีแฟนคน
อืม
แฟนอะไปมีคนอื่น
อ่า
แล้วเราเนี่ยไปจับเขาได้ทั้งทันที่เขาไม่ได้พูดอะไรเราก็รู้ได้ว่าเขาไม่ได้มีใจให้แล้ว
อืมใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าหายหน้าหายตากันไปแล้วอยู่ๆกลับมาไปทำอะไรยังไงที่ไหนกันมาครับ
จริงๆหายไปตั้ง สอง ปีนะคะคือเราไม่ได้หายไปไหนไม่ได้โดนลักพาตัวนะคะ
อืม
แต่ว่าพอดีทางค่ายให้โอกาสไปไปฝึกซ้อมกันที่เกาหลี สาม เดือนด้วยกันนะคะ
เจ็ดคนเลย
เจ็ดคนเลย
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไง เพราะว่าปกติเขาบอกโอ้ซ้อมที่เกาหลีต้องหนักมากต้องมีซ้อมร้องซ้อมเต้นต้องอาหารเออเขาบอกดูหมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็ตามอย่างที่พี่ว่าเลยค่ะ ทุกอย่างค่ะ เขาจะแบบจัดเป็นตารางตารางตารางว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง อย่างนี้ก็ เจ็ดโมงเช้าเราก็ตื่นมาวิ่งใช่ไหมคะหลังจากนั้นกินข้าว
ครับ สาวๆอย่างนี้ไปวิ่งกัน
ต้องตื่น
ใช่ค่ะ <laughs>
ส
สักกี่เซนติเมตรครับเวลาวิ่ง
วิ่งรอบสวนสาธารณะ
ประมาณ สิบ รอบอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
สิบรอบ
แล้วก็ซ้อมเต้นตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ ถ้าเกิดเต้นไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่นั่นจนกว่าจะเต้นได้นะคะ
ใช่ แล้วค่อยนอน
เก้าโมงถึงเที่ยงคืน สิบห้า ชั่วโมงต่อวัน
ใช่ค่ะ
ซ้อมอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่สามเดือน
ใช่ค่ะ
อืมสามเดือนก็คือถ้าเขียนไดอารี่เล่มหนึ่งก็คือทุกวันจะเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่
แล้วเป็นยังไงคือบรรยากาศการซ้อมหนักเหนื่อยเข้มข้นขนาดไหนแล้วอาหารเป็นยังไงบ้างเขาต้องคุมไหม
ก็คุมอาหารนะคะอย่างสมสมมติเรามีการเรามี เจ็ด คนแล้วก็มีพี่ เอ อาร์ ที่คอยดูแลอีกหนึ่งคนเป็น แปด คนก็เอ่อสั่งข้าวประมาณ สี่ กล่องหารกันคนละครึ่ง
สี่กล่องทานกันเจ็ดคน
กล่องกล่องนี้ขนาดไหนฮะขนาดนี้หรือเปล่าฮะ
ไม่ไม่
ไม่ค่ะกล่องเล็กที่ทานคนเดียวอะค่ะ
กล่อง ทานคนเดียว
อ๋อครับ
กล่อง ข้าวน้อยค่าแม่ค่ะประมาณนั้นเล็กมากจริง
อันนี้อาจจะเป็นกล่องข้าวน้อยค่าโปรดิวเซอร์
ผมว่าน่าจะฆ่าเพื่อนนะฮะ
ครับจริงๆคุณเก้งเราสองคนน่าจะไปบ้างนะเผื่อไปลดน้ำหนักบ้าง
จริงๆกลับมาน้ำหนักก็เพิ่ม
เพิ่ม
ใช่เพราะว่าเต้นเหนื่อยก็ทานเยอะ
อ๋อ
อาหารเขาก็แบบ
อร่อยถูกปาก
เนอะ
แล้วเป็นยังไงบ้างแปลว่าไปที่เกาหลีเองได้มีผลงานไปออกมาหรือไปแค่ซ้อมอย่างเดียวครับ
จริงๆ ก็ได้มีโอกาสทำเพลง Magic Hour ก็เป็นเวอร์ชันภาษาเกาหลีด้วยนะคะ เราก็เลยถือโอกาสทำ เอ็ม วี ที่นู่นเลย แล้วก็ลองลองปล่อยเป็นเพลงให้ได้ฟังกันดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีมีคนเปิดเหมือนกันนะคะ ตามคลื่นวิทยุหรือว่าตามร้านต่างๆ แต่พอดีว่าไม่มีโอกาสได้ไปโปรโมทเพราะว่าต้องทำเพลงนี้ที่เมืองไทย
แล้วเนื้อหาของเพลงความหมายนะฮะความหมายของ
Magic Hour ใช่ไหมคะ Magic Hour เป็นช่วงเวลาแห่งความรักค่ะ หญิงสาวใช่แอบชอบแอบชอบชายหนุ่ม
แบบหนูเลย
ประมาณว่าต้องฟัง Magic Hours ก่อนนะคะ แล้วค่อยฟังไม่พูดก็ได้ยินมันจะต่อกัน
คือต้องเข้าอารมณ์บรรยากาศก่อนนะ แล้วค่อยจับได้ว่าไปมีคนอื่น
มันต้องมีจุดเริ่มต้นครับ ถึงจะมีจุดจบไง
ใช่ค่ะ
เชื่อเลยครับท่านผู้ชมหลายคนต้องคิดเหมือนผมว่าแหมอยากไปตามต่อให้มากกว่านี้เลยนะครับ ไปตามไปติดกันยังไงได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับใครที่ฟังเพลงนี้นะคะ ไม่พูดก็ได้ยินฟังแล้วชอบจังเลย อยากมีเก็บไว้แบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ ดาวน์โหลดได้เลยดอกจัน สาม สาม หก หก เก้า ห้า แปด แล้วก็กดโทรออกด้วยนะคะ รวมถึงเว็บไซต์นะคะ ติดตามข่าวสารทั้งหมดของพวกเราศิลปินใน Mono Music ได้ทุกคนเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ขีดกลาง มิวสิก ดอท คอม ค่ะ
ครับปกติเธอบอกว่าไม่พูดก็ได้ยินแต่ตอนนี้คงต้องขอพูดครับ ขอบคุณมากครับสาวๆทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะ
ท่านผู้ชมครับจากไม่พูดก็ได้ยินนะครับ แต่คุณเก้งเขาบอกไว้แล้วว่าก่อนจะมีช่วงเวลาแบบนี้ครับ ต้องไปพบกับช่วงเวลามหัศจรรย์ของคนสองคน Magic Hour จาก G ยี่สิบ กันก่อนครับ
Baby now, hurry up, baby now. Baby, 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 baby love.
R G twenty.
너와 눈이 마주칠 듯 칠 듯 말 듯 나의 맘을 모두 열어줄 듯 말 듯 도무지 알 수 없게 조심스럽게 신비스럽게 비밀스럽게 살짝 선을 넘어볼까 너의 맘을 알아볼까 남아도 보일 않게 더 짜릿하게 더 스릴있게 내가 너의 magician. One, two. Love is the magic hour. 너와 내가 함께 있는 magic hour. 내게 사라져도 향기 가득 남아. 궁금하니 그래서 난 느끼니 This is the magic hour. 소리 없이 다가오는 magic hour. 사랑한대 사랑한대 magic hour. 나만의 magic hour. Baby now, hurry up baby now. Baby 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 love. 눈이 마주칠 듯 말 듯 맘을 모두 줄 듯 말 듯 너만 아무것도 모르게 조심스럽게 비밀스럽게 살짝 선을 넘어볼까 너의 맘을 알아볼까 나만큼 보이지 않게 더 짜릿하게 더 스릴있게 내가 너의 magician. One, two. Love is the magic hour. 너와 내가 함께 있는 magic hour. 내게 사라져도 향기 가득 남아. 궁금하니 그래서 난 느끼니 This is the magic hour. 소리 없이 다가오는 magic hour. 사랑한대 사랑한대 magic hour. 나만의 magic hour. Love is my love is my love is my love. Stay in my heart, stay in my heart, stay in my heart. Baby now, hurry up, baby now. Baby, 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 baby love. Baby now, hurry up, baby now. Baby, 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 baby love. Magic hour, oh magic hour. Love is the magic hour. 너와 내가 함께 있는 magic hour. 내게 사라져도 향기 가득 남아.